สวัสดีค่ะ นักพยากรณ์ชื่อดังหมอช้างทศพรศรีตุลา ดูดวงวันนี้ จัดอันดับ 5 ราศีสุดปังดวงดีมาแรง เฮงที่สุดในเดือนตุลาคม 2567 ดูดวงเดือนตุลาคม เพราะว่าดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สายมูจึงไม่พลาดตรวจเช็คดวงต่อจากนี้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง หมอดูชื่อดังอย่างหมอช้างทศพรศรีตุลา ได้ดูดวงวันนี้ 5 อันดับราศีดวงดีเดือนตุลาคม โดยวันที่ 1 ตุลาคม 2567 เพจ Facebook หมอช้างทศพรศรีตุลา ได้เผยคำทำนายระบุว่า 5 อันดับราศีดวงดีเดือนตุลาคม ซึ่งมีดังนี้ ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายน ราศีเมถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 16 กรกฎาคม ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ราศีกันย์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคม ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม สำหรับคำทำนายดวงชะตาเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลไทยนิวออนไลน์ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่หวังไว้ตลอดปี 2567 ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ